เตียวจิวโป้ยเก่ง
是为的铃铛是空啊，了用十八条钟、18只钟来改巴过去。时间到这个参观一下，来潮州府个เมืองโบราณแต้จิ๋วค่ะ ชมจุดแรกคือสะพานเสียงจื้อเกียเหลอที่เป็นภาษาทางการเรียกว่าหวังจีเกียว
มานะครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับแล้วถ้ามากับ
รอบไปอีกจากเรื่อย
เราซื้อจินนี่กับเจ็กกุยจะมีอธิบายละเอียดหน่อย
ๆแจ็คใจเออ
ข้างหลังเนี่ยเป็นเขา เขาอันเนี้ยกลางคืนจะมีแสงสีเสียง
ค่ะ
นะจะมีแสดงแสงสีเสียงสวยมากนะครับ
มีเปิดไฟ
เตียวจิวโป้ยเก่งฮอเก่งเสก อันนี้คือหนึ่งเก้งของเตียวจิวโป้ยเก้ง
หนึ่งเก่ง
098 286 4411
ตอนนี้อยู่เมืองแต้จิ๋วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตเรามาศึกษามาเรียนรู้บินมา
2 ชั่วโมง 40 นาทีมาสนามบินซัวเถาอยู่ที่เมืองกิ๊กเอีย
เนาะ ค่ะ
แล้วแม่น้ำนี้เนี่ยแม่น้ำหานเจียงพอออกไปทะเลคุณไปมองบนเครื่องบินจะเป็นนิ้ว
ค่ะ
5 นิ้วเพื่อออกทะเลแตกไปเป็น
ห้าสาย
5 สายออกทะเล
หางกังเกี้ยบอกนี่หางกังเกี้ย
ก็คือ
ลูกคนหางกัง
ลูกชาวแม่น้ำก็เหมือนลูกเจ้าพระยา
เกียลูกหลานอะไรอย่างงี้ลูกหลาน
ก็เหมือนกับลูกเจ้าพระยา
ลูกเจ้ามาใช่
เจ้าพระยา
ทำนองนั้น
ใช่